สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอเจ้าชายกบผู้น่ารักนะคะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ เจ้าชายกบ เจ้าชายกบอบอบอยู่ใกล้ๆเรา เห็นไหมคะ นี่เขาไม่กลัวเรานะ เพราะว่าเราใจดีเขาก็เลยไม่กลัว เนี่ยเขาน่ารักมากเลยนะ ตาเขาบ้องแบ้วมากเลยทุกคน เจ้าชายกบ ถ้าสมมุติเราจับเนี่ยเขากระโดดแน่เลยอะ นิ้วก็ยังไม่ล้างนะคะเนี่ย เพิ่งวาดรูปเสร็จแล้วก็มาถ่ายเจ้าชายกบต่อ ถ้าสมมติว่าเราไปจูบปากกบแล้วเขาจะกลายร่างเป็นเจ้าชายเหมือนในนิยายไหมทุกคน <laughs> แต่เราก็คงจะไม่ทำเนาะ <laughs> มันมีแค่ในนิยายอะ ในนิยายในนิทานในการ์ตูนแค่นั้นนะ เวลาจูบปากกบแล้วเขาเป็นเจ้าชาย เสียงดังนิดนึงนะคะทุกคน เราจะลองเข้าไปใกล้ๆเขากว่านี้ไหม ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปใกล้เขาแล้วเขาจะกระโดดหนีไหมทุกคน ลองดูไหม อืม ไหนๆ เดี๋ยวนะ เจ้าชายกบพร้อมจะกระโดดแล้วเหรอ อุ้ย จับเขาไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเราอยู่ไกลเนี่ย อืม เราอยู่ไกลเขา ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำที่บ้านเรานะคะทุกคน นี่ มีดอกบัวด้วย มีดอกบัวสีขาวแล้วก็สีชมพู นี่ สระน้ำธรรมชาติเลี้ยงปลาไว้นะคะ เอ้ย ขยับเข้าไปใกล้ๆ กระโดดไหม อิ กระโดดไหม กระโดดไหม เตรียม ทุกคนดูนะ เตรียมตัว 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 เอาไม่กระโดด ไม่กระโดด ไม่กลัวหรอ เตรียมตัว กระโดด ไม่กระโดดอีกแล้ว เตรียมตัว กระโดด กระโดดไหม กระโดดไหม เอา ดูไม่กลัวเราเลย เพราะเราน่ารักไงทุกคน <laughs> คนอะไรชมตัวเองนะ นี่เพราะเราน่ารัก สัตว์เขาจะรับรู้ได้นะคะว่าใครที่แบบมีแบบจิตเมตตาอะไรเงี้ย เขาจะไม่กลัวนะคะทุกคน นี่เห็นไหม ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้แหละ เราไม่ต้องจับเขาหรอกเนาะ อันนี้เราก็ใกล้มากแล้วนะทุกคนเนี่ย เราเข้าใกล้มากแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าเขากินมือเราได้เนี่ย เขากินไปแล้วนะเนี่ย ลิ้นเขายาวมากเลยนะ ถ้าเขาแบบหาแบบหาแมลงกินอะ เห็นไหม เคยเห็นลิ้นกบไหม มันจะยาวมากเลยนะ ถ้าสมมุติว่านิ้วเราเป็นแมลงเนี่ย ป่านนี้เขาคงจะกินแล้วนะ นี่เจ้าชายกบ เจ้าชายกบ ถ้าสมมุติเราจุ๊บเธอ เธอจะกลายร่างเป็นเจ้าชายไหม โอเค วันนี้เราก็มาถ่ายความน่ารักของน้องกบนะคะ เวลาเราเจอสัตว์ก็อย่าไปรังแกเขานะคะทุกคน ก็ให้ความรักความ เอ่อ ปลอดภัยกับเขาด้วยนะ เราไม่ไปรังแกเขา เราก็ดูเขาอยู่ห่างๆ ชื่นชมความสวยงามของเขานะคะ ไม่รังแกเขานะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจ้าชายกบ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ